สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.6 ทุกคนนะคะ มาพบกับ วิชาภาษาไทยของครูพากันต่อเลยค่ะ เรายังอยู่ในเรื่องของชนิดของคำในภาษาไทยนะคะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนนะคะคาบที่ผ่านมาได้เรียนเรื่องของคำนามมาแล้วใช่ไหมคะวันนี้เราเรียนในเรื่องของคำสรรพนามกันต่อนะคะคำนามก็คือแบ่งออกเป็น5ชนิดใช่ไหมคะใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของ ต่างๆนะคะ คำสรรพนามมาดูนะคะมาดูคำในภาษาไทยกันก่อนว่า มีชนิดอะไรบ้างนะคะ ชนิดและหน้าที่ของคำในภาษาไทยเนี่ยนะคะ ที่เราใช้ในการสื่อสารแบ่งตามการสื่อสารออกเป็น7ชนิดนะคะก็คือคำนามคำสรรพนามคำกริยาคำวิเศษคำบุพบทคำสันธานคำอุทานนะคะนี่คือที่ใช้ในการสื่อสารนะคะ นี่นะคะ คำสรรพนามเขียนแบบนี้นะคะที่เราเรียนในคาบนี้ก็คือชนิดของคำก็คือคำสรรพนามนะคะคำสรรพนามของนักเรียนอยู่ในหน้า31นะคะหลักภาษาน้องๆป.6 หยิบหนังสือขึ้นมาเรียน ควบคู่กันได้ค่ะ เรามาดูลูก เราเปิดหนังสือเราก็เห็นเลยว่าคำสรรพนามเนี่ยเป็นคำที่ใช้แทนคำนาม แบ่งเป็น6ประเภท นะคะแต่ในที่นี้เอามา5ประเภทใช่ไหมลูกมีนามอะไรบ้าง ของเราขอโทษนะคะคำสรรพนามในที่นี้ก็คือ แบ่งออกเป็น5ประเภทนะคะ5ประเภทมีอะไรบ้าง มีสรรพนามแทนบุคคลหรือบุรุษสรรพนาม นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปศึกษาทีละข้อนะคะดูก่อนว่าคำสรรพนาม มีประเภทอะไรบ้าง สรรพนามชี้เฉพาะหรือนิยมสรรพนาม คำว่านิยมสรรพนามนี้อ่านได้สองแบบนะคะนิยมสรรพนามก็ได้แต่ครูอาจจะอ่านว่านิยมสรรพนามนะคะนักเรียนฟังเพราะง่ายด้วยในการออกเสียงนะคะ3สรรพนามไม่ชี้เฉพาะหรืออนิยมสรรพนาม อนิยสรรพนามนะคะนิยมสรรพนาม สรรพนามไม่ชี้เฉพาะมีอะแปลว่าไม่เห็นไหมคะ สรรพนามไม่ชี้เฉพาะหรืออนิยมสรรพนาม 4ก็คือสรรพนามถามปริจฉาสรรพนาม ปริจฉาสรรพนามเป็นสรรพนาม ใช้ในการถามนะคะ ข้อ 5 ก็คือสรรพนามแยกฝ่ายหรือวิภาคสรรพนามนะคะสรรพนามแยกฝ่ายหรือวิภาคสรรพนาม นะคะ เอาต่อเลยค่ะ เรามาดูกันต่อไปนะคะ คำสรรพนามเนี่ย นะคะยังอยู่ในหน้า 31นะคะเมื่อกี้ บอกให้รู้ว่ามี5ประเภท ของคำสรรพนามแต่นี่เรามาดูรายละเอียดนะคะการ อย่างที่1ชนิดที่1นะลูกในหน้า31ของน้องมีภาพด้วยเห็นไหมคะข้อ1เห็นไหมคะเขาบอกว่า สรรพนามแทนบุคคล หรือบุรุษสรรพนาม เป็นสรรพนามใช้แทนผู้พูด ผู้ฟังและผู้กล่าวถึง เอาดูในภาพที่เขาคุยอะไรกันลูก กระผมผมข้าพเจ้าฉัน หรือว่าแทนตัวเรานะคะชื่อเรานี่แหละชื่อน้องอะไรในห้องป.6 นี่แหละแทนตัวเราที่ผู้พูด นะคะเขาเรียกว่าบุรุษสรรพนามเห็นไหมคะฉัน เห็นไหม ผมแบบนี้ก็คือ บุรุษที่1นะคะ คุณเธอ ท่านหรือว่าแทนผู้ฟัง ก็คือ เธอจะไปไหนเธอทำอะไร คุณ ท่าน ท่านทำอะไรอยู่คะ หมายความว่าเราพูดกับใครอ่ะพูดกับคุณนั่นแหละพูดกับเธอนั่นแหละก็คือบุรุษที่สองนะคะเห็นไหมเขาเรียกว่า สรรพนามบุรุษบุรุษสรรพนาม เขาท่าน หรือว่าแทนผู้กล่าวถึง คำว่าเขาหรือท่านหรือผู้กล่าวถึงเขาเรียกว่าบุรุษที่สามที่เรากล่าวถึงนะคะ ทั้งหมดนี้แหละแทนตัวผู้พูดเองแทนตัว ที่เราผู้ฟัง หรือว่าผู้กล่าวถึงหมายความว่าสรรพนามบุรุษเนี่ย1 2 3กล่าวถึงนะคะแทนเป็นบุรุษสรรพนามที่1บุรุษสรรพนามที่2บุรุษสรรพนามที่3นะคะบอกว่านั้นกล่าวถึง นะคะ ทีนี้สรรพนามอย่างที่สองนะคะ สรรพนามชี้เฉพาะหรือนิยมสรรพนาม เป็นสรรพนามบอกความเฉพาะเจาะจง เช่นใช้คำว่าอะไรคะนั่น นี่ โน่น นั่น ปากกา นี่โทรศัพท์โน่นต้นไม้ นะคะ ชี้เฉพาะไปเลย ชี้เฉพาะไปเลยให้เห็นว่าเจาะจงไปเลยนั่นคืออะไร ชี้ไปเลยว่านั่นอ่ะเนี่ยโน่นอ่ะคืออะไรเราชี้เฉพาะไปเลยว่าก็เอ่ยคำนั้นไปเลยว่านี่ต้นไม้นี่ดินสออะไร โน่นนก นะคะชี้เฉพาะไปเลยนั่นคือการใช้สรรพนามอย่างที่สองนะ ต่อมานะคะ ยังอยู่ในหน้า31นะคะคำสรรพนามไม่ชี้เฉพาะ หรืออนิยมสรรพนามเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ไม่ชี้เฉพาะเลยไม่เฉพาะเจาะจงก็คือทั่วไปเลยมีความหมายทั่วไปไม่เฉพาะว่า เฉพาะ ที่เราพูดออกมาว่า ดำเขียวเหลืองต้นไม้นกอะไรก็แล้วแต่ไม่เฉพาะแต่ เรา ทั่วไปเลยนะคะเอ่ยทั่วไปเลยเป็นคำนามที่เราใช้เอ่ยทั่วไปเช่นใช้คำว่าอะไรลูกใคร อะไร นะคะ ใครใครก็เรียนวิชาภาษาไทยใครใครไม่เฉพาะเจาะจงว่าป.6 เรียนวิชาภาษาไทย นะคะใครใครก็เรียนได้ อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ ไม่เฉพาะเจาะจง อะไรต่ออะไรเกิดขึ้นได้เยอะแยะเลยนะคะเหตุการณ์อะไรอะไรนี่เยอะแยะหลายเหตุการณ์มากไม่เฉพาะเจาะจงว่าเหตุการณ์นี้เหตุการณ์อะไรวันนี้เห็นไหมคะ คือเขาคำว่าอะ นำหน้าใช่ไหมลูกอะนำหน้าก็คือไม่แล้วแหละอะ ไม่ชี้เฉพาะนั่นเอง ต่อมาข้อ4นะคะ ปริชาสรรพนาม นะคะ ปริชาสรรพนามนะปริชาสรรพนามก็คือสรรพนามที่เป็นคำถาม คำถามอะไร ไหน ใครยืนอยู่ตรงนั้น แม่จะไปไหน อะไรตั้งอยู่บนโต๊ะ เห็นไหมคะ เป็นคำถาม นะคะเป็นคำถาม เขาแยกมาให้เราหมดเลยใช่ไหมคะ ต่อมานะคะข้อ5ก็คือสรรพนามแยกฝ่าย หรือวิภาคสรรพนาม เป็นสรรพนามที่ใช้เพื่อแยกคำนามออกเป็นส่วนๆได้แก่ใช้คำว่าอะไรบ้างลูกบ้างต่างกัน บ้างก็ยืนบ้างก็เดิน ต่างคนต่างวิ่งเห็นไหมคะ สรรพนามแยกฝ่าย แยกฝ่ายแล้วนะคะ เขาเรียกว่าวิภาคสรรพนามนั่นเองนะคะนี่คือสรรพนามนะคะแบ่งออกเป็น5ประเภทนะคะใช้แทนคำนาม สรรพนาม5ประเภทนะคะ ใช่ ข้างบนเขาเขียนผิดเมื่อกี้นะคะอ้าวทีนี้มาดูยังอยู่ในหน้า31อยู่นะลูกมาดูคำถามข้างล่างนี้มาดูประโยคข้างล่างลูก อ่านประโยคที่กำหนดให้แล้วร่วมกันจำแนก ของคำสรรพนาม คำว่าจำแนกก็คือแยกประเภทว่าสรรพนามที่เขาให้ประโยคเนี่ยแต่ละประโยคเนี่ย เป็นสรรพนามอะไร นะคะ เป็นสรรพนามอะไรกันบ้าง นะคะดู เขาไม่เคยทำความเดือดร้อนให้ผู้อื่นเลย ดูนะคะ ใครเป็นคนขับเสภาให้เพื่อนเพื่อนฟัง น้องดูที่พิมพ์ตัวหนานะลูก นั่นเป็นหนังสือของเธอใช่ไหม นักเรียนที่มาประชุม นักเรียนที่มาประชุมกัน บ้างก็นั่ง บ้างก็ยืน คำอะไรลูก ข้อหนึ่งเขา ข้อสองก็คือใคร ข้อสามนั่น ข้อสี่ บ้าง เมื่อตะกี้เรียนผ่านมาหยกอยู่ แยกได้ไหมลูก มีคำสรรพนามอะไรบ้าง มีอะไรบ้างคะ เขาเป็น ดูครูแยกให้ก็ได้ เขาเป็นบุรุษสรรพนามนะคะสรรพนามบุรุษที่สามเขาอยู่หน้าโรงเรียนเรากล่าวถึงนะคะเขาอยู่หน้าโรงเรียน เขาอยู่ บนบ้าน เขาอยู่ไหนก็แล้วแต่กล่าวถึง บุรุษสรรพนาม นะคะ ข้อสองก็คือคำว่าใครเป็นปริจฉาก็คือมีคำว่าใครก็คือคำถามใช่ไหมคะ ใครขับเสภา วันนี้ให้เพื่อนๆฟังใครขับเสภาใครมีคำว่าใคร คำถามอยู่แล้วนะคะ ต่อไป คำว่านั่น ก็คือ นิยมสรรพนาม นั่น ชี้เฉพาะนั่นอยู่ตรงนั้นหนังสือ นั่นหนังสือนั่น มีหนังสือของเธอใช่ไหมนั่น นะคะนั่นคำว่านั่นเป็นหนังสือของเธอใช่ไหมคำว่านั่น หนังสือนะตรงนั้นไม่ใช่อย่างอื่น ชี้เฉพาะมานะคะ นักเรียนที่มาประชุมกันบ้างก็นั่งบ้างก็ยืน สุดท้ายก็คืออะไรลูกวิภาคสรรพนาม ยากไหมคะ เห็นไหมคะ ก็จะมีอยู่แค่นี้แหละทีนี้เรามาดูประโยคกัน ประโยคนี้ครูเอามาให้ของนักเรียนอยู่หน้า32นะครูเอามาให้5ข้อ นะคะที่สำคัญสำคัญหน้าที่ นะคะดูหน้าที่ นะคะดูคำสรรพนามในประโยค ว่าทำอะไรกันบ้างข้อหนึ่ง ไหนคำสรรพนามที่เป็นประธานของประโยค ที่เป็นประธาน เขาอาสาเป็นผู้นำเพื่อนๆชั้นป.6 ทำกิจกรรมวันสุนทรภู่เขาคือคำสรรพนาม เป็นหน้าที่ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคอยู่หน้าเลยเห็นไหมคะ นั่นคือโรงเรียนที่สันติและปัญญาเรียนอยู่ เห็นไหมคะอยู่ข้างหน้าคำว่านั่น เป็นประธานของประโยค เห็นไหมคะเวลาเราแต่งประโยคคำสรรพนามจะอยู่เป็นประธานก็ได้เห็นไหมคะอยู่หน้าประโยคเลย นั่นเป็นประธานนะคะ ต่อไป มาดูที่เป็นกรรมของประโยคกันบ้าง กรรมอยู่ตรงไหน โปรดนำหนังสือมาคืนฉันวันนี้ คำว่าฉันเป็นคำสรรพนาม ฉันเป็นกรรมแล้ว ใครอ่านวรรณคดีให้พวกเขาฟัง เห็นไหมคะ เป็นกรรมของประโยคพวกเขาก็คือคำสรรพนาม นะคะ เป็นได้หมดเลยเห็นไหมคะเป็นประธานเป็นกรรมเป็นส่วนขยายประธานในขยายตรงไหนดูสิ คุณพ่อท่าน เป็นคนจริงจัง คำว่าท่านก็คือขยายคุณพ่อใส่ท่านเข้าไป คุณพ่อเป็นคนจริงจังก็ได้ ใช่ไหมคะเราไม่ต้องใส่ขยายแต่เราใส่ ขยายว่า คำสรรพนามสามารถ ขยาย นะคะสามารถใส่ขยายประธานได้ เห็นไหมคะไพรินเธอคือ เอาใหม่นะคะไพริน เธอคือคนที่เพื่อนเพื่อนรัก จะไพริน เฉยๆก็ได้เห็นไหมคะใส่เธอเข้าไปเพื่อให้รู้ว่าคำสรรพนามขยายได้นะคะคำว่าเธอก็คือขยายไพรินคนคนเดียวกันคำคำเดียวกันเห็นไหมคะเอามาขยายได้คำว่าเธอบุรุษสรรพนามนะคะเห็นไหมคะขยายได้ ได้หลากหลายรูปแบบนะคะ เป็นอะไรอีกคะ เป็นส่วนเติมเต็ม ของกริยา นะคะ เป็นเหมือนคล้ายเท่า ใช้คำนั้นได้เลยเห็นไหมคะเช่น เธอคือใคร เอาคำว่าคือมาเห็นไหมเธอคือใคร เติมเต็ม เธอเป็นใครเธอคือใคร ได้เลยเห็นไหมเอามาเติมเต็มให้ประโยคนั้นชัดเจนยิ่งขึ้น แมวตัวนั้นเป็นอะไร เห็นไหมคะ แมว ตัวนั้นเป็นอะไร เห็นไหมคะเอาคำว่าเป็นมา เติมเต็มได้หมด นะคะให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ต่อไปนะคะครูยกเอาข้อ 6 นี่แหละมาเป็นข้อ 5 นะคะ เป็นตัวเชื่อมประโยคเข้าด้วยกัน เชื่อมอย่างไรลูก ฉันชอบบ้านสีฟ้าที่อยู่ใกล้น้ำตก เชื่อมประโยคก็คือฉันชอบบ้านสีฟ้าและบ้านสีฟ้าอยู่ใกล้น้ำตก เชื่อมด้วยกันแล้วนะคะ วัธิดาเป็นนักเรียนชั้นป .6/1 ที่เคยได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวดอ่านทำนองเสนาะเชื่อมประโยคอย่างไรลูก วัธิดาเป็นนักเรียนชั้นป .6/1 และวัธิดาก็เคยได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวดอ่านทำนองเสนาะ เห็นไหมคะพอเชื่อมแล้วในหนึ่งประโยค เราก็ได้อีกหนึ่งประโยคเป็นสองประโยคแต่เอาสองประโยคนั้นมาเชื่อมเข้าด้วยกันนะคะแสดงว่าได้สองประโยค พอมาเป็นคำเชื่อมปั๊บ ประโยคสองประโยคนี้จะเข้าด้วยกันเลย แล้วก็ได้ใจความที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น นะคะนี่คือการ เป็นตัวเชื่อมนะคะเป็นตัวเชื่อมของประโยค วันนี้นะคะคำสรรพนามคำสรรพนามมีกี่ชนิดนะลูกคำสรรพนามมีกี่ชนิดคะ คำสรรพนามมี5ชนิดนะคะ แล้วก็ เวลาเรามาแต่งประโยค คำสรรพนามจะเป็นประธานก็ได้ จะเป็นขยายก็ได้จะเป็นกรรมก็ได้ จะเป็นส่วนเติมเต็มก็ได้นะคะหรือเชื่อม ประโยคเข้าด้วยกัน นะคะไม่ยากเลยวันนี้ เบาๆสำหรับป .6 นะคะ มอบหมายงานนะคะให้นักเรียนทำแบบหน้า21ในหนังสือแบบงานอะไรเอ่ย หน้า21นะคะ เดี๋ยวครูดูให้ ขีดเส้นใต้คำสรรพนามในประโยคที่กำหนดแล้วนำคำสรรพนามนั้นไปแต่งประโยคใหม่ นะคะ สันติเป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ ดี เพื่อนเพื่อนจริงชอบเขา ครูทำให้สักข้อนะคะ เราก็ขีดเส้นใต้ที่คำว่าเขาเพราะเป็นคำสรรพนามนะคะแล้วเอาคำว่าเขาเนี้ยมาแต่งประโยค เขาไม่เคยทำความเดือดร้อนให้ผู้อื่นเลย พอแต่งประโยคคำไหนคำสรรพนามน้องก็ขีดเส้นใต้เสียตรงคำสรรพนาม นะคะ ข้อ2ใครประพฤติตัวไม่ดีย่อมรู้อยู่แก่ใจตนเอง แล้วน้องก็ไปขีดคำสรรพนาม คำว่าอะไรเป็นคำสรรพนามขีดมาแล้วเอาคำนั้นไปแต่งประโยคต่ออีก นะคะ ไม่ยาก เขาไม่ได้ถามเฉพาะเจาะจงว่าคำสรรพนามชนิดไหนแต่คำสรรพนามทั้งที่เรียนมาเมื่อตะกี้5ชนิดน้องสามารถนำมาแต่งประโยค ได้นะคะขีดที่เขาให้มานี่แหละน้องสามารถขีดแล้วก็เอาลงมาแต่งประโยคนะคะน้องๆป.6 ตั้งใจเรียนนะคะทุกคนส่งงานครูด้วยค่ะ ขอขอบคุณสื่อการสอนจากบริษัทอักษร Education จำกัดมหาชนสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ